ไอซ์ อภิษฎา เผยโมเมนต์ น้องเลอา เป่าเค้กสามขวบแล้วแคปชั่นจบแบบช็อต ตกหลุมรักทุกครั้งที่ได้เจอเลยจริงๆสำหรับน้องเลอาลูกสาวคนโตของไอซ์ อภิษฎาที่เผลอแป๊บเดียวก็อายุครบสามขวบแล้วอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้และพูดจาโต้ตอบอย่างคล่องแคล่ว ล่าสุดไอซ์ อภิษฎาก็ได้เผยโมเมนต์จัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องเลอา โดยหนูน้อยยังได้เผยความรู้สึกที่มีอายุสามขวบเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย แต่งานนี้ที่ทำเอาทุกคนเอ็นดูสุดๆคงหนีไม่พ้นช็อตที่น้องเลอาเป่าเทียนเค้กวันเกิดซึ่งเป็นแบบใหม่จนเจ้าตัวถึงกับอึ้งปนกับงงพร้อมๆกันไปเลย ไอซ์ อภิษฎาได้เขียนแคปชั่นว่าจบแบบช็อตเลอาสามขวบแล้วโวยีพิเศษไออภิษฎาสเลเลโน